Replaceable when you're just so incapable of getting that skin deep. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser.
เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ดูที่ไม่ฟังท่านผู้ฟังที่ไม่ดูและท่านผู้ที่ต้องดูต้องฟังกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม KarAll'Z Channel เราอยู่กันในเกม Minecraft ในมินิเกม Bedwars นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ทีมสีเขียวนะครับผม ก็นะครับสีแดงนี้ไม่มีใครเลยนะครับผมสีเหลืองมี2คนนะครับสีน้ำเงินมีคนเดียวครับผมส่วนสีเราก็มีอยู่แค่2คนนะครับผมอยู่ทีมสีเขียวเนาะ โอเคเดี๋ยวก็ฟาร์มทองแดงแป๊บหนึ่งเพื่อดอกให้เราฟาร์มหน่อยดิ <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่ในโหมดใหม่ <laughs> เราลองมาเล่นโหมดคลาสสิกบ้างนะครับผมเล่นแต่โหมด Pocket มานาน โหมดคลาสสิกมันก็แลกของได้ ดีไหมวะลองผมอยากได้เหมือนให้มันผมอยากได้ให้มันแลกได้เหมือนคอมเลยอ่ะมันจะดีกว่า มันจะแลกแบบครั้งเดียวอะไรละมันจะแลกได้ครั้ง มันจะแลกได้ครั้งหนึ่งหลายๆทีไอ <laughs> ทีหนึ่งได้หลายๆชิ้นประมาณนี้นะครับ ก็อย่างนี้ดีไหมก็ เอาเป็นว่าได้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน <laughs> โอเคเอาเหล็กแป๊บหนึ่งเตียงด้วยนะครับ เนื่องจากสีแดงไม่มีใครก็ไม่ต้องไปยุ่งกับสีแดงนะครับผมเราไปตีสีน้ำเงินก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> มันอยู่คนเดียว <laughs> โอเคไปเอา หยิบบล็อกออกมาดิ เอาหยิบดิหยิบ บล็อกออกมา อุดยังไงวะจะอุดยังไงดี อย่างนี้แล้วกันนี่ นี่นี่ นี่ นี่แน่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  นี่แน่ โอ้ยบล็อกมันไม่ขึ้นมือวะทำไมบล็อกมันไม่ขึ้นวะ บล็อกมันก็แสดงอยู่บนตารางเนี่ยทำไมมันไม่ขึ้นวะเนี่ย อีเหี้ย เหี้ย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 โอ้ย แหลกแหลกแหลก ยังไงดีโอ้ยรำคาญครับเอาโหมด Pocket กูคืนมา แลกของลำบากอีบ้า เอาโหมด Pocket กูคืนมา เข้าไปในวิดีโอวิดีโออยู่ไหนวิดีโอเอา Pocket กูคืนมากูไม่เล่นคลาสสิกแล้วอีเหี้ย เล่นยากชิบหาย มาหยิบของง่ายๆอย่างนี้หน่อยปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ โอ้โหพักอะไรวะเนี่ย โอเคโอ้ แล้วก็เซิร์ฟไอบอสรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องการเกิดของทองแดงนะครับผม ถ้าทองแดงเกิดเราต้องรีบแลกบล็อกเลยนะครับผมชุดเกราะอะไรไม่ต้องไปรีบแลกนะฮะ เรารีบแลกบล็อกไว้ก่อนนะครับผมเนื่องจากว่า มันมีปัญหาเดี๋ยวทองแดงมันก็ไม่เกิดแล้วนะเดี๋ยวทองแดงมันก็ไม่เกิดนะคอยดูนะครับ โอเค เอาดาบไปจามหน้ามาสักหน่อยดิ <laughs> โอเคเอาอะไรดี แต่ว่าถ้าตอนมันยังเกิดเราก็รีบๆแลกหน่อยก็ดีนะครับผมแล้วก็รักษาตัวไม่ให้ตายนะครับ <laughs> ใส่มันเข้าไปเอานี่ไงปัญหาอีกแหละ เนี่ย ปัญหาอีกแหละ เดี๋ยวชุดเกราะก็เด้งออก อีสัตว์ โอเคโอเคจับคอมแป๊บหนึ่ง เราพร้อมจะไปบุกสีน้ำเงินแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนเราต่อเป็นทางให้อย่างดี นะสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้นนะครับผม ก็ต่อไปกลางเลยไปกลางเลยก่อนดีกว่านะครับ สีเหลืองมันไม่กล้าหมดครับมี2คนสีแดงไม่ต้องพูดถึงนะฮะไม่มีใครสักคน โอ้บอกว่าสีเหลืองคุมกลางเลยนะครับผม เพราะจริงๆ Minecraft ใน minecraft PE อ่ะ ทองนี่ไม่จำเป็นเลย <laughs> ผมไม่ค่อยเป็นคนผมเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้ทองเอาจริงๆไม่ใช่ไม่เกือบจะไม่ใช้ทองเลย ไม่ใช่อะไรดอก ไม่ได้ฆ่าเขาสักที <laughs> ไปเกรียนเตียงเขาจบแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนมันคิว คือไปเกรียนเตียงเขาอ่ะไปทุบเตียงเขาเล่นเฉยๆ จากนั้นก็ให้เพื่อน คิวมันคิวทีมอื่นนะครับ หรือไม่ก็ปล่อยให้มันตกทางเดินตายเองแค่นั้นแหละก็เลยแรงผมก็เลยไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่เพราะว่าผม มีวีรกรรมแค่ไปเกรียนเตียงเขาเท่านั้นนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่รู้ตัวนะครับผมว่าผมมาถึงมันรู้ตัวมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่าเพราะข้าเทพไงล่ะ นี่เน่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  มาได้ดาบเหล็กเนาะว่าแล้ว นี่แน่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 ตาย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 ไปซะตายไปซะนี่แน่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 ไป มันหนาเหลือเกินมือเปล่าสู้กันเหรอมือเปล่าสู้กันเหรอตายไปอีดอกนี่แน่ทุบแม่ง ฮ่าฮ่าฮ่า มาเดมาเดมาเดตัวเปล่ามาเดมาเดมาเดกูหนานะมึงกูหนานะมึงมึงมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน นี่แน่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 ตัวเปล่าเลยนี่แน่จบครับมาเห็นไหม ได้5 point ครับคิวคนได้ว่าแล้วทองแดงหายเกิดแล้วชิบหายเลยไอสัตว์ ไม่ดีวะ ก็ แลกอะไรไม่ได้แล้ว ไปสีแดงไปฟาร์มดีไหมครับไม่ไปดีกว่าเปลืองบล็อก โอเคเราได้ ทองแดงมานะครับผมหลังจากไปคิวไอตัวเมื่อกี้กูว่าแล้วกว่ากูหลุดจริงๆด้วย แม่งเน็ตช้าไอห่า กำกูโอ้ยใส่เกาะเหล็กดีใส่เกาะเหล็ก เก่ง นั่นกำอีกแหละ แต่เกาะก็หลุดครับเชื่อผมนี่ เอาเป็นว่าเราต่อไปกลางกันดีกว่าครับเราต่อเป็นทางดีๆไปกลางกันดีกว่า รู้สึกตรงนั้นจะเป็นสีแดงนะครับผมไม่มีใครเลยนะฮะ มาครับ เอาบล็อกเยอะๆก่อน เอาบล็อกนี้มานะครับ เรามีเหล็กเราต้องใช้เหล็กเป็นประโยชน์นะครับ เหล็กมันเกิดตลอดนะฮะ เอาจริงๆนะถ้าไม่มีทองแดงก็เกม Minecraft Bedwars แบบไปต่อไม่เป็นเลยนะ ไม่มีทองแดงนี่แบบโอ้โหกำเฮ้ยตกใจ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 เฮ้ยบายบายบายที่ไหนวะ อุ้ย โอ้ยตกใจฮะแม่งทีมตัวเองกูก็ตกใจหมดโอ้มันจะวายตาย ไอ้ห่างเล่นอย่างนี้อีกนะกูตบแม่งเลย เฮ้ยให้ตายเถอะซาร่า อ้าวชิบหายต่อไม่ขึ้นด้วยโอ้ กำ ออกไปเพื่อนนี่เราจะต่อทางดีๆไป ป๊าบนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ได้แล้วครับแน่ตกอีกโอ้ เปลืองบล็อก <laughs> อีควายโอ้ตกอีกโอ้ แหลกเหลือเกินนี่ วืบ วืบนี่โอเคแม่งเพื่อนมันไปก่อนเราเลย ไปครับ เป็นไงกันบ้างครับสงกรานต์สนุกไหมเอ่ย กว่าจะเห็นแต่กว่าทุกคนจะเห็นคลิปนี้ก็คงจะเป็นวันที่15นะครับมาสงกรานต์มาสุดท้ายทุกคนสนุกกันไหมเอ่ย อันนี้คือสีแดงใช่ไหมไม่มีใครเลยสีแดง สีแดงแล้วไม่ไปยุ่งกับมัน เราไปสีเหลืองกันดีกว่า โอเคนั่นไงเกาะหลุดอีกแล้วโอ้ ไลโบสไลโบสมึงมาแก้ดิแอดมินแอดมินมาแก้หน่อยครับแอดมิน นี่ห่าแม่งกูใส่เกาะดีๆไม่ได้กูอยู่ได้แบบ โคตรจะวังเวงไอ้ห่า นี่เนี่ย ตกไปหาแบบซึ่งหน้าว่าตกตายกำ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ต่อด้วยความเร็วแสงครับ โอ้จะบ้าตาย มาครับ ป๊าบป๊าบป๊าบนี่ป๊าบว่ายตกเอากำกูอีกแล้ว เอาเพื่อนเราไม่ทุบเตียงสีแดงเล่น <laughs> โอ้ยเฮียเกาะกูโคตรแพงเอาชิบหายเอาชนะอ๋อสีเหลืองมาเด้งออก Congratulation เย้ โอ้ได้35 point โอ้โคตรดี อะไรต่ออะไรต่อมาอีกสักตาหนึ่งแล้วค่อยไป เดี๋ยว มึงเอา skin กูมาจากไหนเดี๋ยว ผมว่าเนี่ยผมไม่ช้าขนาดนั้นนะ แบบ skin คนอื่นมันไม่เป็นอ่ะมันเป็นดู skin ที่เนี่ยคนเดียว มึงเป็นใครเดี๋ยวมึงเป็นใคร โอ้โห มึงก็ขึ้นแต่ VIP อ่ะไม่ให้กูเล่นตอนไหนวะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็ทนทนดูเอานะ หวังว่าคงจะไม่หลับกันนะครับผมเล่นได้แล้วรีบๆเข้าเร็วๆเดี๋ยวห้องเต็ม มาครับผมอยู่สีเขียวอีกแล้วฮะ โอ้โหคราวนี้คนเต็มห้องเลยครับ <laughs> โอ้คราวนี้เดาผลไม่ออกนะครับผมคราวนี้ผมไม่ชนะง่ายเหมือนครั้งที่แล้วแน่นอนนะครับ โอ้ยเฮียเอ้ย กำกูแล้วสตีฟเยอะชิบหาย ว้ายตายแล้ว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  โอเค มาครับ แมปเดิมเพิ่มเติมคือ อะไรอเล็กอเล็กเดี๋ยวอยู่แค่สองคนเหรอ พี่บ้า เดี๋ยวนะอเล็กไม่มีแค่สองคนเหรออเล็กอเล็กซ์ ทำไมแค่สองคนจริงดิอเล็กเราไม่ได้ชื่อมาร์ตี้นะ <laughs> จะเข้าใจมุกกูไหมเนี่ย คนดูจะเข้าใจมุกไหมเนี่ย ออกดังเกิดก็จะมาเฝ้าคนเดียวดิอเล็กอเล็กให้มาร์ตี้บ้างเอาเลยบอกว่าไม่ได้ชื่อมาร์ตี้เอ้ากำ แลกของแลกของแลกของในขณะที่ทองแดงยังเกิดเราต้องรีบแลกของนะครับแลกอะไรไม่แลกแล้วไม่ต้องแลกชุดเกราะละไม่ต้องแลกชุดไอ้หนังละ เราก็ฟาร์มเด็กแลกชุดเกราะใส่เกราะ เกราะตรงตัวเลยนะครับเกราะที่สวม บริเวณตัวลำตัวเรานะครับเราไม่ต้องแลกเกราะไอ้สวมหมวกอะไรละไม่ต้องแลกหมวกไม่ต้องแลกกางเกงไม่ต้องแลกรองเท้าแล้ว อุดเตียงแป๊บ ปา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  จึ๊บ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  จึ๊บอ๋อมีพรมอยู่ ปึ๊บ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 ปั๊บโอเคจบไป ที่เราไม่แค่สองคนเหรอครับอย่างนี้คงโอกาสชนะคง มีประมาณ20 1 21 ใน 1 ล้านนะครับ โอ้โหมันกระพริบอยู่ เน็ตกูช้าแล้วเน็ตมึงช้าเอาจริงๆมึงกระพริบอยู่อย่างเงี้ย โอ้โหต้องใช้เน็ตเราช้าแน่นอนครับนี่ <laughs> เก็บไอเทมไม่ได้ กำ มาครับ แลกบอกมาเยอะเลย เฮ้ยให้ตายเถอะ โอเคเราเอา pickaxe ไปเกรียนครับผมเราไม่บุกนะฮะตอนนี้ เนื่องจากปริมาณคนเรามีน้อยกว่านะครับ เราต้องไป เรียน <laughs> เรียนอย่างเดียวนะครับ มาครับเอาบอกมาอย่างเดียวเลยกูบอกว่ากูจะไปเกรียน มาสายเดิมเมื่อเราดีกว่าครับเราไม่นิยมชมชอบการค้าฟันนะครับ ไอห่าแม่งก่ออาชญากรรมจะชัดเลยนะครับ ปล่อยเพื่อนไปกลางอย่างเดียวนะครับผมไอ้เชี่ยนั้นมันบั๊กไปตรงนู้นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยน่าสงสารนะครับ จับต้องตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ กรรม โอ้ยต่อบล็อกไม่ได้ไป ต่อบล็อกต่อบล็อกต่อไม่ได้อ้าวอ้าว ต่อได้แล้วต่อได้แล้วต่อได้แล้วไปไปไป ทำเพลงอะไรไม่เข้ากับซาวแท็กเลยเฮีย สีน้ำเงินตกใต้โอเคช่างมันนะครับไม่ใช่เรา สารที่เราจะไปบุกนี่ก็สีน้ำเงินนะครับสีเขียวตกใต้ไอ้เฮียทีมเรา สีน้ำเงินตกใต้ไอ้เฮียทีมเขา ไอ้เฮียมันนัดกันมาเหรอ What the fuck โอเคครับสีน้ำเงินแม่งอยู่แบบ เมืองแน่นนะครับ ต่อให้เรา10บล็อกก่อนเราค่อยต่อไปหามันปั๊บปั๊บ11 10โอเคต่อไปหามัน โอเคมันจะออกไปกลางมันจะออกไปกลางเสร็จกู นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเค เรามี32บล็อก เสร็จกูแน่สีเสร็จกูแน่สีน้ำเงินเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่กูบอกเลยสีน้ำเงินมึงเสร็จกูแน่ เปิดไปเงียบๆเราไปเงียบๆครับเราจะไปแบบเงียบๆนะครับเฮียมันตกตาย มันจะเห็นเราไหมวะโอเคมันถูกสีเหลืองฆ่านะครับ อาจารย์เอมันไม่เห็นเรานะโอเคไป อีเหี้ยเล็กจะพัง เฮ้ยเงียบเงียบเงียบเฮ้ย เงียบไว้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 มันจะได้ยินมันจะได้ยินอเล็กอย่ามาบังกูออกไป ไปไปไป ต่อบล็อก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 ปั๊บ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 อาจารย์เอ เอาอเล็กอเล็กเป็นพ่อมึงคนเดียวเลยอเล็กอเล็กอ๋อครับ บัดดีคนสวยเฝ้าเหล็กทำไมไม่เก็บเหล็กละตัวเอง อ๋อนี่คือคนที่ชักกระตุกนะครับตอนนั้นอเล็กมึงจะมา มึงจะมาอยู่ใกล้กับกูเอา ชักกระตุกเลยคนหนึ่งครับโอ้กำรู้สึกว่าทองแดงจะเกิดนะครับผมโอ้บัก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 ทำไมสีน้ำเงินมันไม่ทุบทางเราทิ้งครับ ทำไมวะ อ๋อว่าเราลองไปหามันสักหน่อยเนี่ยเราก็รู้เองนะครับผมแล้วคงถูกไปนะครับเดี๋ยวเปลือง ปึ๊บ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  โอเค ป้าป้าตาดีตาดีดาตาตาดีดาดีดาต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 า ทุบเล่นเฉยเลยโอเคไป ไปที่ไหนแล้วเอ้ยเดี๋ยว What the fuck ทำไมเหล็กมันหาย เดี๋ยวไอ้หนูอย่าเพิ่งบก ทำไมมันไม่ทุบทางเราวะ สงสัยไหมครับทำไมมันไม่ทุบทางเรา หรือมันจะรอเก็บคิวเราวะ แบบมันให้รอมันรอให้เราไปหาแล้วมันก็จะฆ่าเราอะเก็บอัน rank point นะครับโอ้เฮียนี่ก็กระจกเหลือเกินมึงเข้าเกมมึงออกเกมแล้วเข้าใหม่ก็ได้มึงไม่เล่นดานี้มันก็ไม่ตายหรอกอีบ้า โปรดเล่นเกมเป็นอะไรที่สนุกนะครับใครก็อยากเล่นให้เร็วที่สุดเนาะ โอเคพูดทำร้ายจิตใจเกินไปขอโทษ ทำไมทอง ใครมันยืนเฝ้าตรงนั้นวะ ไม่ไปก็ไม่รู้นะครับผมได้เหล็กมา2ก้อนแลก pickaxe แม่งเลย มา ครับยุทธปกรณ์พร้อมรบนะครับไปกันเลยทีเดียวเชียว ไม่เฮนี่ก็ bug เหลือเกิน สวัสดีเพื่อนเราโอ้โห เพื่อนเราถูกคิวโดยสีน้ำเงิน ผมว่ามันรอคิวเราเลยเนี่ยครับมันต้องรอ rank point เราแหละ แบบมันไม่กล้าทุบทิ้งโอ้มันไม่รู้วิธีทุบ ไม่น่าใช่นะ pickaxe มันก็ใช้เหล็กแลกได้นี่หว่า นั่นไงนั่นไงหนีก่อนละกูปึ๊บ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  จึ๊บปึ๊บ อ้าว what ติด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  ไอ้บ้า เอาไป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  เอาไปเอาไป โอ้โหตายกรรมจะถากรรมกูโอ้ กูว่ามันต้องเก็บคิวเราแน่ๆ เราต้องพิสูจน์นะครับ มาครับเรามาพิสูจน์ความจริงกันดีกว่าครับผมเพื่อนเรามันบุกไปแล้วนะครับผม มา อันไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วตก วัดดี วัดดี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 เมกัน อูมาบกมือกัน โอเค แม่กูกลัวตายแต่กูมี pickaxe อีบ้า ฟืบนี่เขาบอกได้นะครับ นี่แน่ทำเป็นทางเดินอย่างดีบุกไปฆ่ามัน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ยังไม่ตกยังไม่ตกไม่ตกนี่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  ใครคิวใครนะฮะ เฮ้ยย่อไว้ย่อไว้ย่อไว้ว่าย่อไม่เนียนแล้วล่ะ ว่ามันย่อไม่เนียนละ หัวดอกออกไปรำคาญ กำ ไปตีเขาโดนเขาตีตกเลยอ๋อเพื่อนเราหายชักกระตกแล้วเรียบร้อยนะครับครบ4คนแล้วเย่ ทุย เอาไงดีกับมันครับลองไปสูตรดูอีกทีไหมว่ามันจะเก็บคิวเราหรือเปล่า เอาสีเหลืองตกตายกำ What the fuck เดี๋ยวสีน้ำเงินมาได้ไงนี่เอาแล้วมันก็มาทางที่เราต่อไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาไปตาย ตายมันตายซะตาย ตายกูฟื้นลงอยู่ข้างมึงนี่แหละนี่แน่นี่แน่เอาไม่โดนร้าย อยู่ไหนเดี๋ยวอยู่ไหนเดี๋ยว เอาไปไหนวะ ไอ้เหี้ยวิ่งกลับฐาน ว่ามันต้องเล็งแรงพอยแน่ๆครับมันทำอย่างนี้กับผมนะฮะ ไอสัตว์ มันตกตายแล้วเรียบร้อยโอเคครับ เอามาครับ มาแก้มืออีกทีนะฮะคราวนี้ครับเราก็ ดูมันก่อนโอเคมันวิ่งไปแล้วแล้วก็ย่อๆไป ย่อๆมาย่อแล้วเว้ยมาย่อแล้วมันไปกลางแล้วกูก็บุกแม่งเลยอีเหี้ยมันเหลืออยู่คนนึง อีแซด เอามันมาแล้วครับมาอีเชี่ยมผมมาห้องกระดับเหล็ก มันตายเอ้ยตกไม่เป็นไรมันก็ตกด้วยแหละ ตายก่อนกูด้วย ไอ้ห่าแม่มึงสิ มาครับผมรอบแก้ตัวอีกแล้วนะครับ มาในเมื่อมันคราวนี้เราต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอเค แอบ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  อันนี้เราไหมวะ ไม่เห็นนะ เห็นไหมวะ เห็นไหมวะ มันเห็นเราไหมเนี่ย ฟ้าผ่าสีเหลืองตายโอเคมันเห็นเราแน่นอนนะครับมันอยู่นู่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม มันซ่อนอยู่ในกระบองเพชรหรือเปล่า โอเคแล้วค่อยๆย่องไปค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง ไม่ต้องย่องแล้วไม่ต้องย่องแล้วค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไป อ่ะค่อยๆย่องไปครับค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปโอเคอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันไม่ใครครับไม่ต้องรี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 บ เสร็จกูแน่มาเสร็จกูแน่ นี่แน่ปั๊บนี่โอเคหักไปนั่นแหละดีมาครับโอกาสเราเลยโอ้ยเฮ้ย ปึ๊บนี่นี่ อึ๊บนี่โอเครีบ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 เฮ้ยแรกแรกแรก เฮ้ยไหนไหนเตียงไหนเตียงไหนเตียงไหนนี่แน่เรียบร้อย โดนกูอีดอกนี่แน่นี่แน่อะไรมึงจะเอามือเปล่ามาสู้กับพี่เอ็กหรือดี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  ลงไปซะดับไปอีแน่นี่แน่ปิ้วไปซะ เข้าไปมุมเหรอนี่แน่นี่แน่นี่เข้ามุมเหรอเข้ามุมเหรอนี่แน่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 ตายฮ่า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 อะไรแดงแล้ว โอเคครับรู้สึกว่ามันจะเล็งแรงพอยเราจริงๆนะครับผมแม่ไม่งั้นมันคงไปเกรียนฐานเราแล้วนะครับ แลกของแป๊บ เอาดาบแม่งเลยเรามีเหล็กนะฮะก้อนเอาดาบเลเวล2ได้โอเค ไปกลางแม่ง แล้วย่อแล้วย่อแล้วย่อไปกลางแม่งเลยนี่สีนั่นมันตายแล้วนะครับ นะครับเหลืออยู่3สีนะฮะสีน้ำเงินมีชีวิตเดียวไม่กล้าอะไรเราหรอกครับ เหลือตรงกลางอยู่สีหนึ่งโอเคสวัสดีสีเหลือง สีเหลืองตรงนี้เป็นเหยื่อของเราหลบไปสีเหลืองสวัสดี สวัสดีสีเหลืองหลบไป เราไม่ยุ่งกับสีเหลืองเดี๋ยวเรารู้สึกว่าสีเหลืองจะเป็นสีที่อันตรายที่สุดแล้วนะครับ ผมว่าเรากลับฐานกันก่อนดีกว่านะครับ เป็นทางเลือกที่ถูกต้องนะครับกลับฐาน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 พร้อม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  โอ้โห มันตัวดุมตุมบอลกันอยู่ตรงกลางโอ้ติดใจแมงมุมกำ โอเคครับเราแลกอาหารก่อนดีไหม สักหน่อยก็ดี <laughs> สักหน่อยก็ดีเนาะอาหารโอเค โอ้สีแดงตกตายสีเหลืองตกตายสีน้ำเงินตกฆ่าโดยสีเหลืองโอ้ นี่คือการรายงานผลนะครับ You can two off chat and three help from รู้สึกสีเหลืองจะพ่นป้อมปราการด้วยนะครับดูดิ อะไรมันคิวอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะ รำคาญแล้วเกินออกดิ <laughs> จริงๆมันใช้ป้องกันศัตรูได้นะแต่มันแบบเกะกะเราอะ บางทีมันก็เกะกะเรานะครับ เอาไปกลางก่อนดีกว่าครับผมไป เก็บแต้มสักหน่อยเนาะเราไม่ค่อย rank up เลยนะครับไม่ rank up เลยแหละเพราะว่าไม่ค่อยได้ kill นะครับส่วนใหญ่จะไปเกณฑ์เขาเฉย เนื่องจากสีเหลืองมันมีทางไปมันต่อจากฐานตัวเองมาตรงกลางหลายทางนะครับผมแล้วก็ เอาไม่ตายด้วยชิบ แล้วก็ต้องใช้เอ้าเดี๋ยว ทำไมเห็นสีเหลืองมันมีไอ้ทางเยอะจังวะทำไมมัน แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยตอนลงมาก็ไม่คิดไอ้บ้า นี่เนี่ยปีได้ปีได้ร้อนก็ร้อนไอ้บ้าเฮ้ย มันหนุกนักเรื่องไงเนี่ยมันมีลาวาเนี่ย คิดได้ไงปะ โอเคครับเรามีทองเยอะก็จริงแต่เราจะขึ้นไปยังไงบัตตีสีเหลืองนี่แน่มีมือเปล่าแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยจะแม่งมุมเอาออกไปไม่เอาโอ้ยเหี้ยอย่ามึงตีกูเดี๋ยวมึงเดี๋ยว ออกก่อนนี่แน่นี่แน่ ซีดเลย สีแดง สีแดงมาทำไมอะไรสีแดง สีแดงไปสีน้ำเงินครับกูบอกว่ากูอยากไปฟาร์มสีน้ำเงินมากไป ไอ้เชี่ยแม่งไปไกลๆตีนกูเลยนะ แม่งมาเกรียนกูเฉยเลย อ๋อเดี๋ยวมึงสีเหลืองเดี๋ยวมึงเจอ แค้นครับว่าแล้วสีเหลืองเป็นสีที่อันตรายที่สุดเลยเพราะว่าสีแดงไม่เห็นมันมากลางเลยนะครับ สีเหลืองตกใต้โอเคมันฆ่าเรามาตกตายสีเขียวตกตายเอากำ โอเคตอนนี้ก็ ทำอะไรดีวะ เรามีเหล็กอยู่2ก้อน ไม่ใช่ดิจาก pickaxe เดี๋ยวแดกอาวุธมาดีกว่าเรามีเหล็ก3ก้อน ได้กับเลเวล2ครับจบไปตัวเปล่า <laughs> ตัวเปล่านี่แหละ สเกมแบบนี้มันจะไม่ค่อยดำเนินไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยบุกไปหากัน เกมมันเลยยืดเยื้อเข้าใจปะ อย่างสีเหลืองเนี่ยสีเหลืองมันน่าจะมีกำลังพลที่เยอะพอสมควรทำไมมันไม่บุกปะ มาครับเดี๋ยวกูไปจัดมึงเองมึงพอทางไว้ซะดีขนาดนี้ไอ้บ้า มามึงต่อทาง อะไรต่อทางจากข้างล่างไปข้างบนใช่ไหม นี่ ใครย่องใครยังไม่มีใครหลักหลังเรานะสีแดงตกตายครับผมโอเคเมื่อกี้สีแดงตกใช่ไหมโอเคสีแดงไม่อยู่กันสองคน โอเคครับเกมเหลืออีก15นาทีโอ้ย15วินาทีโอ้ไม่ทัน โอ้10โอ้ยเดี๋ยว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 5 4 3โอ้ไม่ทันแล้วครับ แบบนี้นะฮะไม่ทันแล้วโอเคผมก็ จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คอ Channel ต้องขอตัวลากันไปก่อน See you เจอกันใหม่สวัสดีครับผม <laughs> พูดสติดอ่างเลยโอ้ต้องแยกคำเลย